เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากมากๆนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสลองไปดู การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับ ยี่สิบ ปี นะครับ เราเคยมีช่วงหนึ่งที่เราเรียกช่วง ช่วงช่วงชัชวาลจำได้ไหมครับตอนนั้นเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นไปถึง สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ โตเติบโตต่อปีนะครับ ปีช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับแปดสิบหกแถวๆนั้น นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลดลงนะครับ ประมาณยี่สิบปีนะ ให้หลังเนี่ยเศรษฐกิจเรา การเติบโตนะฮะ ลดลงนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าที่มันลดลงเนี่ยลดลงเพราะว่าอะไร นะ อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ การเมืองโลกนะฮะ geopolitics นะครับนู่นนี่นั่น แต่ผมสังเกตนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่อยู่รอบข้างแบบนี้มันมีบางประเทศที่มันโต นะครับประเทศจีน เห็นชัดเจนมาก ประเทศจีนเนี่ยเมื่อปีก่อนปี สองพันสิบเอ็ด รายได้ต่อคนต่อปีต่ำกว่า รายได้คนไทยต่อคนต่อปีณวันนี้นะครับประเทศจีนนะหลัง สองพันสิบเอ็ด เนี่ยพุ่งพรวดเลย นะครับ รายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยสูงกว่าประเทศไทยมาก นะครับประเทศเกาหลีนะรายได้ต่อคนต่อปี เริ่มในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ เท่าๆกันกับประเทศไทยนะน้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกาหลีรายได้ต่อคนต่อปีนี้ขึ้นไป สามหมื่น เหรียญสหรัฐ นะครับในขณะที่ของเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐนะครับ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เสียกำลังใจนะแต่ว่าผมเนี่ย ได้ดูตัวเลขประเภทนี้นะครับ แล้วก็มานั่งคิดแล้วก็เทียบกับประสบการณ์ของประเทศต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นนะ อันหนึ่งที่เราขาดก็คือ เราไม่มีของใหม่ใส่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทย มา ยี่สิบ ปี นะครับ ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ากินบุญเก่า นะครับจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา ดึงดูดเทคโนโลยีเข้ามาผลิต นะครับ วันนี้นะฮะผมกับทีมงานเราเนี่ยนะครับ มีความหวังที่เป็นความหวังใหม่ของประเทศ ที่ต้องการที่จะฟื้นเศรษฐกิจของเราขึ้น อีกครั้งหนึ่ง หลังจาก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับที่ถดถอยมาโดยตลอด ฟื้นด้วยอะไร ผมมองเห็นอยู่สองสามอย่าง นะ นะครับและผมคิดว่าที่มองเห็นสองสามอย่างเนี่ยผมมั่นใจนะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ใช่ นะครับเรื่องที่หนึ่ง ต้องสร้างผู้เล่น รายใหม่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจ ท่านเชื่อไหมครับว่าในระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ย ผู้เล่น ที่ เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ๆผู้ผลิตรายใหญ่ๆเนี่ยนะผลิตแล้วก็ส่งออกเนี่ย มีอยู่ไม่ถึงร้อยราย นะครับมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดสิบ แค่นั้นเอง และครึ่งหนึ่ง เป็นผู้เล่นที่มาจากต่างประเทศเป็นการลงทุนยกยวงมาจากต่างประเทศเลยนะฮะมาใช้แรงงานราคาถูกนะครับในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเราไม่เอาผู้เล่นรายใหม่ซึ่งเป็นผู้เล่น ที่เป็นคนไทย ผู้ประกอบการไทยของเราเอง นะฮะสร้างขึ้นมาและ scale up ขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจเราเติบโตขึ้นยาก นะครับ อันนี้จึงเป็นที่มานะของ เป้าหมาย หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ราย ของผู้เล่นรายใหม่ ที่เอานวัตกรรมเข้าหนุนธุรกิจ Scale up ให้ได้โดยเฉลี่ย หนึ่งพัน ล้าน ต่อราย เสร็จสรรพเราขยับได้แค่ประมาณ หนึ่งล้านล้าน นะ ในขณะที่เราจะหลุดออกจากกับดักรายได้ปานกลางเราต้องทำอีกประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้าน ได้ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ significant นะครับก็อยากเชิญชวน พวกเราทุกคนในที่นี้นะครับ เข้าใจว่าวันนี้มหาวิทยาลัยมาเกือบครบนะครับผู้แทนของมหาวิทยาลัย อยากเชิญชวนมหาวิทยาลัยในประเทศไทยซึ่งมีสรรพกำลัง เข้มแข็งนะฮะในหลายด้านนะครับอันที่หนึ่งเรื่องความรู้ ไม่เถียงเลยนะเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมมาก นะครับนวัตกรรมเริ่มมีขึ้นมานะครับ คนนะโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยที่กำลัง transform และก็ผมคิดว่าเป็นเทรนด์ที่ดีมากๆตอนเนี้ย ก็คือการปลดล็อกเนี่ยนะปลดล็อกตั้งแต่ mindset นะครับ นะ เห็น ศักยภาพแล้วก็ พยายามที่จะทำให้ กระบวนการบริหารจัดการภายในเนี่ยค่อยๆคคลายคลายตัวหน่อยจากที่ เมื่อก่อนอาจจะแข็งนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของธุรกิจนวัตกรรมซึ่งมีความเสี่ยง นะครับ อันที่สองนะที่ผมว่าจะช่วยเศรษฐกิจไทยได้เยอะเนี่ยก็คือเรื่อง การ มีสาขาใหม่ทางอุตสาหกรรม หรือสาขาการผลิตหรือบริการใหม่ๆเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับที่เราเรียกว่า New S Curve คำว่า New S Curve หมายความว่ามันต้องมีไอตัว S Curve ตัวใหม่เข้าไปต่อยอดจากตัวเดิมอย่างตัวเดิมเนี่ยเราขายสินค้าเกษตรนะครับเราปลูกข้าวนะเราขายข้าวเปลือกเราขายข้าวสารเราขายมันอัดเม็ดเราขายน้ำตาลทรายอันนี้ดีมากเพราะว่ามันขายได้เยอะนะแต่มันอิ่มตัวนะครับตอนนี้ถ้าจะขยับขยายต่อขายต่อปลูกเพิ่มขึ้นมันก็ทำไม่ได้แล้วมันอิ่มตัวครับเรายังคงทำในส่วนนี้ที่เต็มที่แต่เราต้องใส่ S curve อีกตัวหนึ่งขึ้นไปก็คือ high value add product นะฮะถ้าเป็นเกษตรก็ต้องเป็นอะไรครับถ้าเป็นเกษตรอาหารใช่ไหมก็ต้องขึ้นไป high value add food อาหารที่มูลค่าสูงนะครับอาหารเชิงฟังก์ชันอาหารโปรตีนทางเลือกโปรตีนจากพืชโปรตีนจากแมลงนะครับต้องเป็นของแบบนี้ซึ่งต้องอาศัยอะไรครับนวัตกรรมใส่เข้าไปมันถึงจะขึ้นได้นะฮะอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยก่อนของเราเทคโนโลยีก็คือของต่างประเทศรถยนต์ทุกชนิดก็ของต่างประเทศทั้งนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของอุตสาหกรรมอย่างเช่นยานยนต์เป็นจากยานยนต์ที่ต้องผลิตด้วยชิ้นส่วนประมาณ สามหมื่น ชิ้นส่วนต่อคันนะเหลือไม่ไม่ถึงหมื่นนะครับจากเครื่องยนต์สันดาปภายในนะไปเป็น เอ่อ อี วี แล้วก็มอเตอร์อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะเริ่มทำยังไงให้ประเทศเราเนี่ยสามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่เซลล์แบตเตอรี่นะไปจนถึงแบตเตอรี่สำเร็จรูปผลิตมอเตอร์นะผลิตรถยนต์ทั้งคันก็เป็นโอกาสแล้วก็ผมเชื่อว่าเรามีขีดความสามารถทางเทคโนโลยีตัวนี้ก็ต้องเอานวัตกรรมใส่เข้าไปอันนี้อันที่สองต่อยอดอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อีกอันหนึ่งเมื่อก่อนก็ labor intensive นะทำพวก พี ซี บี นะครับแต่ว่า high value add เนี่ยมันก็คือมันต้องเป็นพวก พี ซี บี เอ พวก semiconductor นะพวกโมดูลต่างๆนะครับที่เป็นชิปนะ high end ก็ไปถึง wafer fab wafer fabrication ผลิตชิปได้นะครับอันนี้ก็นวัตกรรมเหมือนกันนะ มีเราพูดถึง Creative Economy อีกอันหนึ่งนะครับ Digital Content นะครับ แปลงอะไรฮะ Culture นะออกไปเป็น value creation ไปเป็นสินค้าไปเป็นบริการทำไม่ได้ถ้าไม่มีนวัตกรรม ก็ต้องนวัตกรรมเช่นเดียวกัน อันนี้อันที่อันที่สองนะที่ผมคิดว่าเทรนด์จะมาอย่างเงี้ยอันที่สาม sustainability ครับณวันนี้ขายของไม่ได้ถ้าไม่ทำเรื่องความยั่งยืน ไม่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่ทำเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ พวกนี้นะจะถูกกีดกันทางการค้าถ้าเราไม่ทำแต่จะทำของแบบนี้ได้ ต้องมีอะไรครับ นวัตกรรม นวัตกรรมนะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นทางออกของประเทศไทย แต่คำถามต่อไปก็คือ แล้วใครล่ะจะทำนวัตกรรม แล้วใครล่ะจะเอานวัตกรรมออกไปสู่ตลาด เอานวัตกรรมออกไปสู่ commercialization การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ และสร้างรายได้เข้ามาให้กับประเทศ อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นคีย์สำคัญ และคำตอบคำตอบนะครับ คือเราใช้คำที่นี่ว่า ไอ ดี อี นะมีท่านอาจารย์หรือผู้ร่วมสัมมนาท่านไหนยังไม่ทราบว่า ไอ ดี อี คืออะไรไหมครับ ไอ ดี อี เป็นคำที่เราใช้เป็นเป็นโค้ดนะครับแทนผู้ประกอบการ ซึ่งนำเอานวัตกรรมเนี่ยมาทำธุรกิจนะครับเราเรียกพวกนี้ว่า Innovation Driven Enterprise นะครับและอันนี้ก็เป็นที่มาของพันคูณพันหนึ่งพัน ไอ ดี อี Scale up ให้ได้ ไอ ดี อี หนึ่งพันล้านบาทนะพันคูณพันนะครับแต่จะทำให้ ไอ ดี อี เกิดขึ้นทำงานได้และ Scale up ได้ ต้องมีอะไรครับ มี Ecosystem นะมี Ecosystem เพราะงานทางด้านนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นงานที่ High Return นะแต่ในขณะเดียวกันมันมี High Risk มันมีความเสี่ยงของมันนะครับแต่ถ้าเราก้าวข้ามความเสี่ยงนั้นไปได้ มันจะมีผล ตอบแทนกลับมาเนี่ยสูง มากๆไม่ใช่สูงธรรมดา สูงมากเป็นพิเศษนะครับ เราคุยกันนะครับแล้วก็สังเกตนะฮะและเก็บข้อมูลกันเนี่ย มันสูงขึ้นสิบเท่ายี่สิบเท่าสามสิบเท่า นะครับ แล้วเคยมีปรากฏปรากฏการณ์นะฮะที่ผลตอบแทนสูงขึ้นเป็นร้อยเท่าก็มี น่าสนใจ นะครับมากๆแต่ Ecosystem ที่จะต้องสร้างขึ้นเนี่ยมันต้องสร้างขึ้นจาก การเปลี่ยนแปลง นะครับจากปัจจุบัน ที่มันเป็นอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนี่คือเปลี่ยนแปลงอะไรครับ ผมคิดเร็วๆนะจากประสบการณ์ที่เจอและคุยเนี่ย อันที่หนึ่งเลยคือเปลี่ยนแปลง วิธีคิด อันนี้เราเรียกกระบวนทัศน์ นะครับกระบวนทัศน์เนี่ยคือ วิสัยทัศน์ ที่จะมองไปข้างหน้าจากปัจจุบันเนี่ยออกไปไกลๆไกลนิดหนึ่ง นะครับหลายอย่างในปัจจุบันเราบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ถ้าเราเอากรอบปัจจุบันคิดเนี่ยไม่มีทางที่เราจะทำได้ เราต้องบอกว่ามันต้องไปถึงให้ได้เราพูดพันคูณพันวันนี้วันนี้อาจจะไม่ได้พันคูณพัน นะฮะ พันแรกอาจจะยังไม่ได้อาจจะได้หลักสิบหลักร้อย พันที่สองก็อาจจะไม่ได้อาจจะได้หลักสิบนะ นะ Enterprise ที่เรากำลังทำเนี่ยบางคนก็สิบล้านห้าล้านเป็นสิบล้านสิบล้านเป็นยี่สิบ ยี่สิบเป็น ห้าสิบห้าสิบเป็นร้อย นะร้อยเป็นห้าร้อยเจ็ดร้อย นะครับพันเป็นสองพันสามพันใช้เวลา แต่เรามั่นใจว่ามันจะไปถึง และทำได้อันเนี้ยกระบวนทัศน์ ของการคิดต้องเปลี่ยนนะ อันที่สอง mindset นะครับ mindset นี่สำคัญมากๆนะครับถ้าเรา บอกว่าเราอยากอยู่ใน paradigm เดิมนะฮะมี mindset แบบเดิม นะครับ ถ้าเราเอากระบวนการทำงานตั้ง ไม่เอา objective ตั้งหรือ วิสัยทัศน์ตั้งเนี่ย มันก็ไปไม่ได้ นะ ผมพูดเรื่องของ ไอ ดี อี นะครับแล้วเราทำเรื่องของ holding company นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวทางพี่ราเมศกับท่านอาจารย์อ้วนเนี่ยมาอธิบายให้ฟังต่อจากนี้เนี่ยนะฮะ เราปลดล็อกเรื่องของ การนำนักวิจัย ออกไปทำงานใน บริษัท ไอ ดี อี นะ ในกฎหมายส่วนกลางเนี่ยปลดล็อกแล้วแต่ถ้า mindset เราไม่เปลี่ยนนะเรายึดติดอยู่กับ แบบเดิมที่เราเคยชินเนี่ย เราไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะครับ เพราะอะไร ผมพูดเรื่องว่าเอ้าอนุญาตให้อาจารย์เนี่ยออกไปเป็น ซี อี โอ ได้ ซี ที โอ ได้ไปปฏิบัติงานในสตาร์ทอัพได้ นะครับ วันนั้นคุยกับอาจารย์ สองสาม กลุ่มนะครับผู้บริหารด้วย นะครับเราปลดล็อกเรียบร้อยบอกว่าโดยกฎหมายตรงกลางเนี่ยเปิดมหาลัยไปออกระเบียบได้เลยอนุญาตให้อาจารย์ไปแล้วไปจัดระบบว่าไปแล้ว declare ว่าไปกี่ชั่วโมงนะฮะมหาลัยต้องจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องภาระงานเรื่องโหลดงานนะครับ หรือเรื่องคนนี้ไปคนนั้นไม่ไปนะมันมีกติกากลางเรียบร้อย แต่ บางท่านเนี่ยยังเอาไปผูกกับเลย บอกผมว่างั้นไปแบบ sabbatical leave ได้ไหม มันคนละเรื่องแล้วเห็นไหมฮะเราไม่จำเป็นต้อง ไอ้นี่มันไปสตาร์ทอัพนะมันไปทำธุรกิจ นะครับไปต่อสู้กับ การที่จะเอาของเอานวัตกรรมเราไปขายให้ได้อะนะหนักหนาสาหัสแล้ว take sabbatical take sabbatical leave ไปอ่ะมันจะทำอย่างนี้ได้ไหมมันทำไม่ได้ นะครับ นะ ถ้ากลับมาแล้วบอกว่าจะต้องทำตำราออกมาเล่มหนึ่งทำ publication ออกมาเล่มหนึ่งทำวิชาการนู่นนี่นั่นออกมาเล่มหนึ่ง เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนแบบนี้ครับ ภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมันจะมีความเคยชินแบบนี้อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นพวกเราซึ่งมาในวันนี้เดี๋ยวเห็นของใหม่ๆนะครับต้องออกไปช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันทำให้เกิด change นะฮะ ต้องเป็น change agent ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ mindset เมื่อ mindset เปลี่ยนแปลงนะครับ จะ innovate กระบวนการเราเรียก internal process กระบวนการทำงานภายใน มันจะถูกพัฒนากระบวนการทำงานภายในใหม่ๆขึ้นมา จะมีการออก เอ่อ policy ผ่านทางสภามหาวิทยาลัยที่มันใหม่ๆขึ้นมาแล้วมันเอื้อ เนี่ยฮะ เป็น ecosystem อีกอันหนึ่ง สองอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในอ่ะภายใน ภายในเราแล้วก็ภายในองค์กร นะเริ่มจากภายในเราและภายในองค์กรตรงนี้ก่อน นะครับทีมงานของเราตรงนี้ก็ทำเรื่องของ external นะหรือ externality นะ สิ่งแวดล้อมที่จะมาเอื้อนะครับจากข้างนอก นะครับวันนี้เราทำการบริหารจัดการทุนรูปแบบใหม่นะ สมัยก่อนนี่เบี้ยหัวแตกนะครับโครงการหนึ่งล้านสองล้านสามล้าน เดี๋ยวนี้ร้อยล้านก็จ่ายถ้าโครงการนั้น promising ว่าจะทำให้เกิดการประกอบการเกิด commercialization เกิดการขายของได้ไปทั่วโลก และเกิด return นะ on investment กลับมา เราพร้อมที่จะใส่นะครับในโครงการที่เสี่ยงๆแบบนี้ ทั้งในระดับของประเทศอย่างบพขหรือหน่วยงานให้ทุนอื่นๆและในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์อ้วนเนี่ยจะพูดเรื่องของมช.นะฮะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มหาลัยก็สามารถที่จะใส่ได้มหาลัยมี resource นะครับที่จะใส่เข้าไป นะครับ เดี๋ยวพี่ราเมศจะพูดเรื่องของฝั่งทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมมี resource ที่จะใส่ นะนี่เป็น external นะครับ ecosystem ในมุมกฎหมายออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ holding company ตั้งได้นะฮะ การร่วมทุนระหว่างรัฐเอกชน ออก guideline ให้เรียบร้อยนะฮะปลดล็อกหลายอย่างสามารถทำได้ รัฐสามารถที่จะเอาเงินของรัฐ ที่สมัยก่อนบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะครับ มาลงในเรื่องที่มีความเสี่ยงได้ และถ้า ลงไปแล้วด้วยความที่มันเสี่ยง จากวิสัยปกติของการทำธุรกิจ ก็สามารถที่จะ write off ได้ก็หมายความว่า ตั้งหนี้ศูนย์ได้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับกฎหมายเอื้อแหละทำได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งล่าสุดนะครับ กรม กรมบัญชีกลางนะฮะประกาศให้ออกมาแล้ว ก็คือเรื่อง ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างทางด้านวิจัยกับนวัตกรรมนะครับตอนนี้จะเหลือรายละเอียดของการทำงานนะครับขั้นตอน ซึ่งจะประกาศในสภานโยบาย ให้การจัดซื้อจัดจ้างทางด้านวิจัยนะครับ นะฮะ และนวัตกรรมเนี่ยไม่ต้องไปอยู่ภายใต้พรบ จัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐที่เป็นพรบกลาง ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่กำหนดนะที่เรานะครับผู้แทนจากมหาวิทยาลัยนี่แหละ ประมาณเกือบสิบคนนะมานั่งสุมหัวกันแล้วบอกว่า เอาแบบเนี้ยจะช่วยให้เราทำงานได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสภานโยบายวันที่ห้านะครับถ้าไม่มีการเลื่อนนะหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้ก็จะออกมานะครับมหาลัยก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็น ตัวหลักนะครับที่จะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของการทำงานทางด้านนวัตกรรม นะครับของเราและก็ การสนับสนุนให้เกิด ไอ ดี อี ขึ้นอีกจำนวนมากนะครับ นะอันนี้ผมคิดว่าเป็นความหวังนะแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศ นะครับในขณะที่ คนจำนวนมากยังไม่ค่อยตระหนักถึงศักยภาพที่เรามีตรงนี้ นะครับ รัฐบาลเองก็อาจจะ ยังรู้น้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะพวกเราอาจจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนจากตรงนี้กันขึ้นมานะครับให้รัฐบาลเห็นว่าไอ้แนวเนี่ย คือแนวที่จะช่วย นะครับหารายได้ให้กับประเทศสร้าง นะครับความ prosperity นะสร้าง เศรษฐกิจนะการเติบโต นะครับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะผมคิดว่าประเทศไทยเราทำได้ นะครับ นะ ไอ ดี อี เราเริ่ม เล็กๆขึ้นไปนะแล้วก็ scale up นะครับ วันนี้นะเริ่มเล็กหน่อยนะครับอาจารย์อ้วนใช้คำว่า pony pony ก็ ยังไม่ถึงยูนิคอร์นนะสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปนะ จาก pony เป็นอะไรครับอาจารย์เป็นอูฐเหรอ camel เหรอ <laughs> อะไรนะ ครึ่งม้าครึ่งคน ไต้หวันเขาใช้คำว่า gazelle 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 enterprise นะ gazelle ก็คือไอตัว คล้ายๆคล้ายๆกวางนะกระโดดขึ้นนะครับ ก่อนไปถึงยูนิคอร์นนะแล้วผมเชื่อว่า ปัจจุบันเราทำ early stage ได้จำนวนหนึ่งนะฮะวันก่อนผมเห็น report จากที่มหาลัยต่างๆเสนอกันเข้ามาเนี่ย เยอะมากเลยใน pipeline นะ early stage นะ holding company เนี่ยนะครับก็จะเริ่มใส่ การ accelerate นะครับ นะ ที่เป็น early stage จนกระทั่งถึงพอมัน mature มากๆนะครับ venture capital นะจากตลาดก็จะเข้ามานะครับ นะครับนี่ก็ผมคิดว่าเป็นความหวังของเรานะ ผมเนี่ย มีความหวังว่าอยากเห็นยูนิคอร์น นะครับขึ้นมาในช่วงห้าปีนี้นะถ้าได้สักห้าตัวเนี่ย ผมจะมีความสุขมากเลยนะครับ นะผมก็มีความเชื่อนะครับว่าถ้าเราช่วยกันผลักดันเนี่ยก็จะเป็นไปได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็ ขอ อวยพรด้วยนะครับพวกเรานะฮะที่จะมีกำลังใจ ในการที่จะทำงานตรงนี้นะครับมันมีอุปสรรคเยอะนะเพราะต้องฝ่าฟันทั้งภายนอกภายในเนาะ ภายในองค์กรเราเนี่ยก็ต้องไปปรับเปลี่ยนได้เยอะนะครับ นะครับแล้วก็เป้าหมายพันคูณพัน นะ คุยกับพี่ราเมศเมื่อกี้ก็บอกว่า เราน่าจะร่วมกัน report เป้าหมายของประเทศ นะเราจะไม่ report นะในในในมุมของเนี่ยองค์รวมตรงนี้นะ เราจะไม่ report ว่ามหาลัยนั้นเท่านั้นมหาลัยนี้เท่านี้ report ว่าวันเนี้ย นะ พลังของเราทุกมหาลัยที่รวมกันแล้วเนี่ย ได้แล้วหนึ่งร้อย ไอ ดี อี ปีหน้าสองร้อย สามร้อย นะครับ report แบบนี้มันเห็น Impact นะแล้วมันช่วยกันทำงาน นะครับ ไอ ดี อี จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ Holding นะ Holding เนี่ย Holding เนี่ยอาจจะ Joint Venture กันก็ได้นะครับ มหาลัยต่างกันอาจจะ มาลงทุนใน Holding เดียวกันนะครับหรือบางมหาลัยมาใช้ Holding อีกมหาลัยหนึ่งก็เป็นไปได้อีก นะครับไม่จำเป็นต้อง ทำไปทุกทุกมหาวิทยาลัย แต่ว่าเป้าหมายเราก็คือพันคูณพัน ไอ ดี อี นะครับที่จะขับเคลื่อนให้ได้นะครับ ขอให้การสัมมนาในวันนี้นะครับประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็ พวกเราทุกคนนะที่ออกแรงนะครับ ก็ขอให้มีกำลังใจนะครับในการที่ทำงาน เพื่อนๆนะฮะที่หลายคนที่สปินออกไปเป็น ไอ ดี อี ก็ดีนะครับสตาร์ทอัพก็ดีนะครับ เพื่อนๆที่อยู่รอบๆที่ไม่ได้ไปก็ช่วยกันหนุนหน่อยนะครับหนุนหน่อยเพราะว่าคนที่ไปทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันหนักนะ มันหมดกำลังใจง่ายนะอย่างน้อยคนรอบข้างเนี่ยต้องให้กำลังใจ นะครับเพราะพวกนี้มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะออกไปเนี่ยไม่ได้หมายว่าไปแล้วสบายนะ ไปแล้วคุณไม่ต้องมีภาระงานสอนอะไรแบบนี้นะแต่เขาไปเผชิญกับความยากอีกแบบหนึ่งซึ่งยากแสนสาหัส นะมีความเครียดขึ้นสูงมากพวกนี้นะครับ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะร่วมกันแล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจนะครับที่จะทำให้เป้าหมายพันคูณพันประสบผลสำเร็จนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ